สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราพบกับช่องจุ๊บจิ๊บสล็อต วันนี้เราจะมาเล่นสล็อตค่าย PG นะคะทุกคน เป็นเกมคู่รักนะคะ ทุนเราก็จะมีอยู่ 2,000 บาทนะคะทุกคน เล่นเป็นละ 30ได้ทุกคน บอกอีสานเด้อทีนี้ โอ้โห ดอกนี้ 80 บาท ลุ้นกันไปเรื่อยๆเลยทุกคน ยังมาบวกนะ โอ้โห ดอกนี้ 15 บาททุกคน ดอกนี้ 140โอ้โห มาได้ไงทุกคน คลิปนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ใครที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ โอ้โห ได้การหมุนฟรีมา 8 หมุนนะคะทุกคน ดอกนี้บวกมาโคตรสุด บวกมาอีก 15 บวกมาอีกบอ โอ้โห เงินรางวัลรวม ได้มา 617 นะทุกคน เกมนี้ก็ถือว่า บวกง่ายนะทุกคน บวกมาอีก 20 พี่ๆคนไหนที่มีเทคนิคดีๆมาแนะนำจุ๊บจิ๊บได้นะคะ โอ้โห ดอกนี้ 36 บาททุกคน บวกมาอีก 70 โอ้โห บวกมาเรื่อยๆเลยอ่ะ หยุด ได้การหมุนฟรีมาอีกแล้วทุกคน 8 หมุน มาลุ้นกันว่าจะบวกเท่าไหร่ บวกมา 12 บาท บวกมาอีก 30 โอ้โห ดอกนี้ 131 บาท ได้การหมุนฟรีมาอีกหนึ่ง บวกมา 36 โอ้โห ถือว่าบวกดีนะทุกคน บวกมาอีก 40 เงินรางวัลรวมรอบนี้ได้415 บาท ทุกคน เกมนี้ถือว่าปังนะ ไปกันต่อเรื่อยๆนะทุกคน โอ้โห ดอกนี้30พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากจะลองเล่นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ขึ้นเบนละ60แล้วทุกคน สิไปต่อ หรือสิพอสำเนี บวกบอ โอ้โห ดอกนี้100ทุกคน บวกมาอีก60ดอกนี้ว่าไง โอ้โห สุดจัดทุกคน310บวกมาอีก200โอ้โห ถือว่าบวกดีนะทุกคน บวกมาอีก120ดอกนี้30ขออีก โอ้โห ไม่ได้นะทุกคน เกือบจะได้การหมุนฟรีแล้วเรา บวกมา60โอ้โห ยังไม่บวกนะทุกคน ลุ้นอีกแล้วทุกคน โอ้โห ได้อีกแล้ว ได้การหมุนฟรีมาอีกแล้วนะทุกคน8หมุน โอ้โห คูณ8ก็มาทุกคน เงินรางวัลก้อนโต โอ้โห เท่าไหร่ทุกคน โอ้โห แตก 3,000 แล้วอ่ะ8,000 ทุกคน โคตรสุดอ่ะ มีตัวคูณให้ด้วยนะทุกคน คูณ8ดอกนี้บอกมาอีก300โอ้โห ดอกนี้โคตรสุดทุกคน เกมนี้ถือว่าบวกง่ายนะ แตกง่ายนะ โอ้โห วันนี้ได้กำไรมาเน้นๆเลยทุกคน เงินรางวัลรวมได้เท่าไหร่ โอ้โห 9,300 ทุกคน คลิปนี้ก็จะมานี้นะคะทุกคน ถือว่าแตกง่ายนะ วันนี้เราได้กำไรมา 8,000 เลยนะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับจุ๊บจิ๊บด้วยนะคะ สำหรับวันนี้จุ๊บจิ๊บขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีจ้า